ธรรม สุจริตก็คือผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ดีผู้สมัครก็ดี อย่างเรื่องร้องเรียนไม่มี ปีสองเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเล็กๆน้อยๆอภัยกันได้อภัยกันครับเพียงว่าไม่บรรทัดไปวัดไปลองเขาตั้งป้ายเกินขนาดมันบ่แม่นเรื่องครับประชาชนกินอิ่มนอนอุ่นการเมืองทุกพรรคต่างมันหัวแบบไงแล้วกันครับต้องต้องเอาโซ่ดึงขึ้นนะนะคู่มือนี่ออกไปแล้วก็วัดเครื่องนึงกรรมการเครื่องนึงแล้วข่อยลงทุนมาหลายตัว กูจะจำได้ว่าวันที่ สี่กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อ้าวโดน แสดงว่ามันทุกคุยเรื่องนี้เรื่องเลือกตั้งเรื่องซื้อส่งซื้อเสียงผมก็เลยถามว่าป้าครับสองชั่วโมงคุยกับผมหรือเราคุยกับเรื่องซื้อเสียง คำนึงถึงประโยชน์พี่น้องประชาชนนะ บ่มันบอกแต่ปากครับพูดเขามาจากอำเภอใหม่เขาเอินอำเภอสาหัสสากันนะครับหัวแดงจึงคืนเราในเมือง รถสองการเมืองที่จะลงสมัครเลือกตั้งเป้าหมายของท่านก็คือเนี่ยทำให้เขากินอิ่มก็คือเศรษฐกิจเขาพัฒนาของทุกพรรคการเมืองดีหมดครับ นะครับ น้อย
วิทยากรไฟแรง
ทีนี้ท่านฮะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะบุคคลแรกครับการเลือกตั้งท่านเนาะนี่แหละครับการเลือกตั้งที่ จะมีขึ้นเนี่ยต่อคณะอาจารย์มีชัย ฟังกกตยกร่างกฎหมายไปให้มีกกตจังหวัดเหมือนเดิมเลยครับ เราเราอย่าลืมว่าวัฒนธรรมอุปถัมภ์เรายังมีนะพี่ในประเทศไทยเราใช่ไหมก็ เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งนะครับเนาะกปนเก่า เจ้าหน้าที่เขาตั้งแล้วสรรหาเข้าไปแล้วล่ะนะครับ รวมทั้งพนักงานกกต นะครับ อาจารย์มีชัยวันนี้มีแต่กกตจังหวัดถูกร้องทั้งนั้นเลย ด้วยความง่วยจุ่มไม่ถ่ายลงไปบ้านเนาะ <laughs> อาจารย์ก็บอกคักเถอะเพราะว่าเพราะว่าคักเนี่ยเห็นมาเหมือนก็ได้ครับผู้ตรวจการขอให้พวกเขาอยู่ในกฎกติกาไม่เลยแม่นบอกครับอยู่ในกฎกติกาบ้านเนาะ แต่ว่านักการเมืองใส่หลายกว่ากกตเลยครับ
เราคาดหวังว่าผู้สมัครเมื่อได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่กกตได้นำมาชี้แจงแล้วเนี่ย
สมัยนั้นเป็นเล็กน้อยไม่ได้สังกัดพรรคกับเมียช่วงหนึ่งนะครับ โอ้ผมเกิดท่านสมัยพระยาคุณท้องผู้ที่เดียว
จะได้ไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่คิด
สังท้องถือได้ ไม่สิริโยกุลเกิดท่านนี้ครับ
ว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายจริงๆแล้วอาจจะฝ่าฝืนกฎหมายก็ได้
ว่าธรรมดาได้อีกสี่ปีครับไม่ทำงานอยู่เลย
แล้วบางเรื่องที่ไม่ได้ฝ่าฝืนกฎหมายเข้าใจว่าเป็นเรื่องฝ่าฝืนกฎหมายก็
นะครับ ยิ่งเมิร์ครับยิ่งไม่จำก็ได้ตัวน้อยขาวๆนะ
นำประเด็นไปสู่เรื่องการร้องเรียนทำให้คนไม่เข้าใจกันไม่ปรองดองไม่สามัคคีเลย
ไม่สิริโยกุลกับขุนทองผมไม่เห็นหน้าเขา นะครับสังทองถือได้ครับ
ต้องจัดนะครับ
เคยได้ยินเสียง
ทำให้คนเข้าใจในเรื่องกฎหมายระเบียบ
นะครับ แต่ติดตามการเมืองคนที่มาการเมืองครับต้องพนักการถ้าการเมืองสกปรกผมบอก
แล้วพอเข้าใจก็จะสามารถปฏิบัติได้ถูกต้อง นะครับ ลดเรื่องลดเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้
นะครับเพราะการเมืองเป็นสิ่งอะไรที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีคุณ
ระดับหนึ่งครับ
สังเกตคนรุ่นพี่ผมยังไม่ระเบียบแบบติดคุกนั่นครับปปช
ในเบื้องต้นนะครับเราจะก่อนการรับสมัครเราอยากให้ผู้สมัครได้เตรียมตัวก่อนสมัครก็คือให้เช็คดูประวัติตัวเอง
มา เป็นหยังครับไปออกเช็คให้เจ้าของเลย
นะครับว่าผู้มีคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครหรือไม่
เป็นนายกของของโลก ตายเพราะโลกไม่มีทาง
นะครับ แล้วก็สามารถเตรียมตัวในการกรอกเอกสารเตรียม
สี่ครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยต้องกำปั้นไงครับ
ที่จะไปยื่นสมัครในวันสมัคร เมื่อกกตได้ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งครับได้อย่างถูกต้อง
พวกนั้นมากกาผมเป็น นี่เลยครับ
ครับ
เขาบอกว่า
กกต.กาฬสินธุ์ครับมีบุคลากรมีวัสดุอุปกรณ์มีคนมีการบริหารจัดการและแผนงานที่เตรียมพร้อมกับการเลือกตั้งแล้วเราพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น
ทำยังไงจะทำให้ชนะเลือกตั้งเพชรเป็นเลขอะไรให้บัตรอยู่ในหีบของเจ้าของเลย แน่นอน แต่ว่าก่อนชาวบ้านสิสิไปกาบัตรนี่
ในระยะใกล้นี้ครับ
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงผู้สมัครครับ
วิธีการเนาะกกตคุ้มหน่วยแต่นอกหน่วยไปเล่นกัน
ผู้สมัคร พรรคการเมืองผู้สนับสนุนประชาชนผู้มีสิทธิ์รวมทั้งกรรมการการเลือกตั้งเราอยากเห็นการเลือกตั้งที่เป็นคุณภาพโดยสามกลุ่มนี้ครับจะร่วมมือกัน
กกตไปเล่นกันเนี่ยผู้สมัครกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ แน่นอน นะครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับท่านคุณประยุทธ์ก็บอกว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกระบวนการตัดสินใจนะครับประการแรกครับอัตตาธิปไตยโดยอาศัยอามิสถึงชาติเกิดจากการจูงใจ
เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับผู้สมัครก็ต้องใช้สิทธิ์อย่างอิสระโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ กรรมการก็ต้องวางตัวเป็นกลางให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับที่จะ
พวกนั้นมากกล่าวว่าเป็น
ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมครับ
น้ำแข็งว่าป้า